สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมโอเลอร์ไบอีกครั้งครับ สวัสดีแฟนๆผู้ติดตามของผมทุกท่านครับ และก็สวัสดีแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รักทุกท่านครับ ก็เมื่อค่ำคืนนี้ครับจบลงไปแล้วครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปเยือนทาง FC ปอร์โต้ครับก็ผลออกมาเสมอกัน0-0ครับแต่โอ้โหแบ๊บบอกไว้แล้วว่าก่อนการแข่งขันครับ นัดนี้ครับจะเป็นการซ้อมใหญ่ครับก็ซ้อมใหญ่จริงๆครับก็คือเรานวดเขาแบบโอ้โหกระหน่ำเลยครับถ้าเป็นนักมวยนี่คือเรานวดเขาใช้แข้งใช้เข่าจนโอ้โหนั่งขี้ไม่รอดครับพรุ่งนี้ครับสำหรับทาง FC ปอร์โต้ครับก็เขานี่โอ้โหถูกเราบุกเพียงข้างเดียวแล้วครับต้องบอกแบบนี้แล้วครับก็ซ้อมใหญ่จริงๆครับต้องยอมรับว่าข้อนี้ครับโอ้โหเรานี่อัดเขาแบบไม่ยั้งนะครับโอ้โหโอกาสเขานี่มีโอกาสเพียงหนึ่งครั้งนะครับที่ยิงตรงกรอบนะครับของเขาครับ ไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยครับก่อนแข่งนี่โอ้โหทางแซโจ้คันไซเซาครับกุนซือของเขาครับได้ออกมากล่าวนะครับก่อนแข่งครับโดยใช้จิตวิทยาครับว่าโอ้โหเบร์นาร์โดซิลวานี่เป็นนักเตะที่ยังไร้เดียงสาอะไรประมาณนั้นครับแต่เป็นไงครับพอเริ่มต้นนะครับโอ้โหเราอัดเละเทะเลยครับถึงจะไม่ชนะก็ตามครับแต่เรานวดอยู่เลยครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าเป็นนักมวยครับชกกันครับเราไปมุมแดงครับเขาไปมุมน้ำเงินนะครับ ก็เป็นยังไงครับโอ้โหเรานวดแบบว่าพรุ่งนี้ครับน่าจะเดินไม่ไหวครับก็คือถูกอัดหนักครับก็คือถูกอัดหนักจัดเต็มไปเลยครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับถูกใจผมมากเลยครับสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ครับ ก็ดีใจครับ ผลเสมอก็โอเคครับรูปเกมนี่โอ้โหเราเหนือกว่าอย่างชัดเจนแล้วครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันเลยครับ <coughs> สรุปผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มครับนัดที่5ครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการแข่งขันของโซนกลุ่มบนครับกลุ่ม A ครับกลุ่ม B ครับกลุ่ม C ครับแล้วก็กลุ่ม D ครับ เริ่มต้นคู่แรกครับแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านครับเสมอกับทางบาเยิร์นมิวนิกไป1-1ครับและก็อีกคู่หนึ่งครับของกลุ่ม A นะครับโลโมโคทีฟมอสโกครับเปิดบ้านแพ้กับเรดบูลซัลซ์บวร์กไป1-3ครับก็กลุ่มนี้ครับชัดเจนแล้วว่าทางบาเยิร์นมิวนิกครับเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มาที่กลุ่ม B ครับ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับเปิดบ้านแพ้กับอินเตอร์มิลานครับ2-3ครับและก็อีกคู่หนึ่งของกลุ่ม B ครับชัคเตอร์โดเนตครับเปิดบ้านครับชนะทางเรอัลมาดริดไปได้2-0ครับ โอ้โหชัคเตอร์โดเนตนี่เอาชนะทางเรอัลมาดริดไปได้ทั้งไปทั้งกลับเลยครับก็ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับชัคเตอร์โดเนตนะครับกลุ่มนี้นี่โอ้โหมันไม่แน่นอนนะว่าใครจะได้เข้านะเพราะว่า มีโอกาสลุ้นเข้ารอบกันทั้งหมดนะครับ ทั้ง 4 ทีมแล้วตอนนี้คะแนนนี่คือไล่เลี่ยกันมากแล้ว สำหรับกลุ่ม B เนี่ยครับ และก็มาที่กลุ่ม C ครับกลุ่มของเราครับ FC ปอร์โต้ครับเปิดบ้านครับเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราไป0-0ครับ แบบที่ว่าโอ้โหเรานี่อัดเขากระหน่ำเลยครับบอกได้คำเดียวว่ากระหน่ำจริงๆครับ และก็อีกคู่หนึ่งของกลุ่ม C นะครับ โอลิมปิกมาร์เซยครับเปิดบ้านชนะทางโอลิมเปียกอสไปได้2-1นะครับ ก็ชัดเจนนะว่ากลุ่มนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกับ FC ปอร์โต้ครับเข้ารอบไปแล้วนะครับ ก็แน่นอนนะว่าเราน่าจะเป็นแชมป์กลุ่มอย่างแน่นอนครับสำหรับ ในกลุ่ม C นี่ครับเพราะว่าตอนนี้เรามี 13 คะแนนนะครับส่วน FC ปอร์โต้นี่มี 10 คะแนนนะครับ ลูกต่างประตูได้เสียตอนนี้เรามีบวกมากกว่าเขาอยู่ครับ ส่วนทีมเรานี่นัดหน้านี่ไม่ต้องอะไรมากครับ เน้นแบบโอ้เสมอก็พอแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ และก็มากลุ่ม D ครับ ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปได้1-0ครับ และก็อีกคู่หนึ่งครับอาตาลันตาเปิดบ้านเสมอกับมินเทนแลนด์ครับ1-1นะครับก็กลุ่มนี้แน่นอนครับทางลิเวอร์พูลเข้ารอบไปแล้วนะครับตอนนี้ครับก็เป็นที่หนึ่งของกลุ่มแน่นอนครับสำหรับลิเวอร์พูลครับก็ยินดีด้วยครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ แล้วก็มาดูโปรแกรมคืนนี้นะครับ คืนนี้นี่จะเป็นโปรแกรมการแข่งขันโซนกลุ่มล่างครับก็จะมีกลุ่ม E ครับกลุ่ม F ครับกลุ่ม G ครับและก็กลุ่ม H นะครับกลุ่มสุดท้ายครับคู่แรกครับเซบีย่าครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีครับนี่ก็คือบิ๊กแมตช์อีกคู่ครับเพราะว่า2ทีมนี้เข้ารอบกันไปแล้วนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเป็นแชมป์กลุ่มครับในกลุ่ม E นี่ครับและก็อีกคู่นะครับของกลุ่ม E นะครับคาร์โนดาครับ จะเปิดบ้านรับการเยือนของแลนด์นะครับ และก็มาที่กลุ่ม F นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของลาซิโอครับ และก็อีกคู่นะครับ FC ขับบุกครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กครับ และก็มาที่กลุ่ม G ครับ จูเวนตุสครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของดินาโมเคียฟครับ และก็อีกคู่หนึ่งของกลุ่ม G นะครับเฟเรนบาลอสครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนาครับ และก็มาที่กลุ่ม H แล้วโอ้โหกลุ่มนี้ครับนัดนี้ครับ บิ๊กแมตช์แล้ว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ก็เกมนี้ครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ต้องการชัยชนะแน่นอนครับก็คือตอนนี้เขานี่ไม่มั่นใจครับว่าจะเข้ารอบหรือตกรอบอยู่ครับสำหรับปารีสนะครับนัดนี้ผมคิดว่าเขามาใส่ไม่ยั้งแน่ครับแมนยูต้องเตรียมตัวรับให้ดีครับสำหรับเกมนี้นะครับและก็อีกคู่นะครับ อิสตันบูลบีบีครับจะเปิดบ้านเจอกับแอร์เบอร์ไลซิกนะครับ นี่คือทั้งหมดครับของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะครับ ก็เป็นนัดที่5ครับของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็ในกลุ่มเนสเนี่ยครับกลุ่มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับกลุ่มนี้นี่ต้องวัดกันถึงนัดสุดท้ายแล้วว่าใครจะเข้ารอบครับใครจะตกรอบนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันเลยครับ หลังจากจบเกมนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับเขาก็ได้กล่าวครับหลังจบเกมนะครับว่า เราเล่นกันได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับสำหรับเกมนี้ครับเราป้องกันการโจมตีของเขาได้ทั้งหมดครับเขาคือแชมป์ของโปรตุเกสครับเขาคือแบบทีมที่ว่าแข็งแกร่งมากครับในโปรตุเกสครับแต่เมื่อค่ำคืนนี้ครับเขาไม่สามารถที่จะโจมตีเราได้เลยครับนี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับและก็เขาได้กล่าวต่อด้วยว่าโดยทั่วไปแล้วผมรู้สึกยินดีครับ เป็นอย่างยิ่งครับกับผลงานในเกมนี้ครับพวกเราครับเหลือเกมเดียวครับไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วครับสำหรับเกมต่อไปครับเราเล่นเพียงเพื่อรักษาจังหวะในนัดต่อไปเท่านั้นครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ เราจะลืมเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ และเราจะมุ่งเน้นไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็นี่คือคำพูดของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็ชัดเจนแล้วว่าเขาจะมุ่งเน้นไปที่พรีเมียร์ลีกครับในนัดต่อไปครับที่เราจะเปิดบ้านรับการเยือนของฟูแล่มนะครับในวันเสาร์นี้ครับแฟนๆครับ โอ้ห้ามพลาดครับผมบอกได้เข้านี้ครับ แล้วก็มาดูสถิติหลังเกมนะครับโอ้โหชัดเจนแล้วว่าเราแบบอย่างเหนือกว่าเขาแบบชัดเจนมากครับ เรานี่มีโอกาสครองบอลนะครับ 68% นะครับปอร์โต้นี่มีโอกาสครองบอล 32% นะครับ แล้วก็เรามีโอกาสจบสกอร์ครับ18 ครั้งนะครับ โดยตรงกรอบ 6 ครั้งนะครับ แล้วก็เราพลาดโอกาสทองถึง 4 ครั้งครับโอ้ส่วน FC ปอร์โต้ครับเขามีโอกาสจบสกอร์ครับเพียง 2 ครั้งนะครับยิงตรงกรอบเพียง 1 ครั้งนะครับไม่มีการพลาดโอกาสทองใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วก็ เรามาดูว่าเรามีโอกาสเตะมุมครับ ลูกคอร์เนอร์ครับเรามีโอกาสถึง 11 ครั้งครับในเกมนี้ครับ ส่วนทางปอร์โต้นี่ไม่มีสักครั้งเดียวเลยครับก็สื่อเห็นแล้วว่าการซ้อมทีมครับครั้งยิ่งใหญ่ครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเพียงว่าเรานี่ยิงไม่เข้าเองก็เท่านั้นนะครับก็พลาดโอกาสทองไปถึง 4 ครั้งครับเยอะจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับ แล้วก็มาต่อเลยครับ แฟนๆคงอยากจะรู้ครับว่าทำไมเมื่อคืนนี้ทางอเมริลาปอตครับไม่ได้เริ่มต้นเป็นตัวจริงนะครับก็เมื่อคืนนี้คู่เซนเตอร์ครับกลายเป็นรูเบนดีแอสครับจับคู่กับทางเอริกกาเซียแป๊บครับก็เขาได้ออกมาอธิบายนะครับว่าสาเหตุที่อเมริลาปอตไม่ได้ลงในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับเพราะว่าอเมริลาปอตครับมีปัญหาเล็กน้อยครับ แต่ไม่ได้บาดเจ็บนะครับก็คือความฟิตครับในการลงเตะนะครับเพราะว่าระหว่างฝึกซ้อมครับมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อคืนนี้ก็มีรายชื่ออยู่ในตัวสำรองนะครับสำหรับทางอเมริลาปอตนะครับก็น่าจะนัดต่อไปครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็จะส่งอเมริลาปอตลงนะครับในนัดที่เจอฟูแล่มครับเพราะเขาได้กล่าวแล้วว่าเขาไม่อยากที่จะเสี่ยงเอาอเมริลาปอตลงในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ สำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับก็เมื่อค่ำคืนนี้ชัดเจนแล้วว่า ก็เมื่อค่ำคืนนี้ชัดเจนแล้วว่าทีมเรานี่โอ้โห rotation นักเตะเยอะมากครับโดยการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากเกมที่เราชนะเบอร์ลี่ไปเยอะจริงๆแล้วสำหรับทีมเรานะครับ และก็มาเริ่มต้นข่าวของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยนะครับ โอ้โหข่าวเยอะจริงๆครับต้องบอกแล้วว่าข่าวเยอะมากครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ เริ่มต้นกันเลยครับเรื่องแรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้ครับได้ปักป้ายครับขายทางเอริกกาเซียแล้วครับโดยตั้งราคาไว้ที่22ล้านปอนด์ครับก็ต้องบอกแล้วว่าเล่เข้ามาครับเล่เข้ามาครับถ้าอยากได้เอริกกาเซีย22ล้านปอนด์ครับถ้าทีมไหนรับได้ก็เอากันไปเลยครับสำหรับเอริกกาเซียครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาเล็งเห็นแล้วว่าทางบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดครับให้ความสนใจในนักเตะคนนี้ครับก็ได้ปักป้ายขายเลยครับ เอริกกาเซีย22ล้านปอนด์ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับนักเตะไม่ต่อสัญญากับทีมนะครับก็ยืนยันนะว่าไม่ต่อสัญญาครับทางสโมสรก็ได้ปักป้ายขายเลยครับทีมไหนสนใจก็คือเอากันไปเลยครับสำหรับเอริกกาเซีย ก็คือนี่คือข่าวแรกครับของเอริกกาเซียครับมาข่าวต่อมาครับเป็นข่าวของโลโตโรมาติเนสครับกองหน้าของอินเตอร์มิลานครับ ที่ได้รับความสนใจจากทางทีมเราเนี่ยทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็เมื่อค่ำคืนนี้ผู้สื่อข่าวของทาง ESPN ครับได้รายงานออกมาว่า นักเตะครับจะมีราคาประมาณ80ล้านปอนด์ครับ ถ้าทีมไหนครับรับได้กับข้อเสนอนี้ครับในราคานี้ครับ ทางอินเตอร์มิลานครับก็ยินดีที่จะปล่อยนักเตะคนนี้ออกไปครับนี่คือข่าวที่ผู้สื่อข่าวของทาง ESPN ครับรายงานเข้ามานะครับ ก็โอ้80ล้านปอนด์นี่ผมคิดว่าไม่มากครับ สำหรับทางโลโตโรมาติเนสครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ต้องยื่นแน่นอนครับสำหรับซัมเมอร์หน้าครับน่าจะยื่นไปประมาณ70ล้านปอนด์ครับต้องต่อราคาแน่นอนครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับทางดีลของโลโตโรมาติเนสครับ และก็มาข่าวต่อมากันเลยนะครับเป็นข่าวของลีโอเนลเมสซี่ครับ ก็สื่อเดิมครับก็เป็นผู้สื่อข่าวจาก ESPN อีกแล้วครับก็เขาได้รายงานนะครับว่า เมสซี่ครับจะไม่ย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในตลาดหน้าหนาวนี้ก่อนครับในเดือนมกราคมนี้ครับแต่เมสซี่ครับ จะสามารถครับเริ่มเจรจาล่วงหน้ากับสโมสรใดๆก็ได้ครับในเดือนมกราคมนี้ครับเพราะสัญญาเขาจะหมดในฤดูกาลนี้ครับ โดยแน่นอนครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับจะเป็นทีมที่จะเจรจากับทางลีโอเนลเมสซี่แน่นอนครับในเดือนมกราคมนี้ครับเพราะทางทีมเราได้เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อที่จะพูดคุยกับทางลีโอเนลเมสซี่ครับ เพราะทางบอร์ดบริหารนี่ต้องการที่จะนำทางลีโอเนลเมสซี่นี่เข้ามาร่วมทีมให้ได้เลยครับ สำหรับในดีลนี้นะครับก็ดีลนี้ผมคิดว่าเป็นดีลธุรกิจล้วนๆนะครับถ้าได้เมสซี่มาครับโอ้โหตลาดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะก้าวไกลแน่นอนครับจะเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นี่คือข่าวของลีโอเนลเมสซี่ครับในค่ำคืนที่ผ่านมานี่ครับ และก็ข่าวต่อมาครับ ก็คือข่าวของนิโคลัสทาเกียฟิตโก้ครับ แบ็กซ้ายของอาแจกอันเดอร์ดัมครับที่เราให้ความสนใจไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา เราให้ความสนใจทางนิโคลัสทาเกียฟิตโก้ครับแต่ตอนนั้นทางอาแจกอันเดอร์ดัมได้ตั้งราคาไว้23ล้านปอนด์นะครับ แต่ตอนนี้ครับทางอาแจกอันเดอร์ดัมครับเมื่อค่ำคืนนี้ครับเขาได้ออกมารายงานแล้วว่าเขาจะพิจารณาเพื่อลดข้อเสนอครับ ราคาของทางนิโคลัสทาเกียฟิตโก้ลงครับต่ำกว่า23ล้านปอนด์ครับก็ราคานี่คาดว่าน่าจะอยู่ที่18ล้านปอนด์ครับ ที่ผมได้รับฟังข่าวมานะครับก็คือทาง อาแจกอันเดอร์ดัมครับเขาก็โอ้ต้องบอกแล้วว่าเขาเป็นสโมสรที่มีสปิริตมากครับ เขาทำแบบนี้ครับ เพื่อให้นักเตะของเขาครับบรรลุความฝันครับที่เขาอยากที่จะไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็แน่นอนนะว่าทางนิโคลัสทาเกียฟิตโก้ครับเขาอยากไปเล่นให้กับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มากครับโดยเขาได้ออกมาพูดเลยครับเขาอยากไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ทีมเดียวที่เขาอยากไปเล่นก็คือทีมของเราเนี่ยครับสำหรับนิโคลัสทาเกียฟิตโก้ครับ สำหรับแบ็กซ้ายคนนี้ครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน list รายชื่อครับที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องการครับนำเข้ามาร่วมทีมครับในเดือนมกราคมนี้นะครับก็ในเดือนมกราคมนี้ครับก็มีทางนิโคลัสทาเกียฟิตโก้เนี่ยที่ผมคิดว่าน่าจะเข้ามาร่วมทีมเรานะครับ ส่วนลีโอเนลเมสซี่ครับที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็ฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ทางลีโอเนลเมสซี่จะเข้ามาร่วมทีมเราในเดือนมกราคมนี้นะครับ และก็อย่าช้าเริ่มต้นข่าวต่อมาเลยครับ ข่าวนี้เป็นข่าวของเซโอกุนอาเกโรกับเฟร์นันโญครับ ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ตอนนี้เตรียมตัวจะขยายสัญญาระยะสั้นกับทางเซโอกุนอาเกโรครับออกไปอีก1ปีครับหรือ2ปีครับ แต่ในขณะเดียวกันนะเฟร์นันโญครับจะไม่ได้รับสัญญาฉบับใหม่ครับ โดยสัญญาของเขาจะหมดลง เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ครับสำหรับเฟร์นันโญครับก็โอ้โห ก็พูดตรงๆครับว่าสงสารเขาเหมือนกันนะสำหรับเฟร์นันโญครับแต่เขาอายุมากแล้วครับ ฤดูกาลนี้ครับหลังจากจบฤดูกาลนะ <coughs> แน่นอนนะว่าทาง แฟนโยครับต้องอำลาทีมไปครับก็เขานี่สร้างความสุขให้เรามามากมายแล้วครับฤดูกาลนี้ครับแฟร์นันโยครับต้องจากเราไปแน่นอนครับ แล้วก็เซอร์โอกุนาเกโรครับก็เป็นข่าวดีครับทีมจะขยายสัญญาของเขาต่อไปอีก 1-2 ปีครับ ก็แน่นอนครับว่าการขยายสัญญาของเซอร์โอกุนาเกโรนี่ก็เกี่ยวเนื่องกับดีลของลิโอเนลเมสซี่ แน่นอนครับ มั่นใจเลยครับในจุดนี้ครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับสำหรับจุดนี้ครับ ก็เกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ จะบอกว่าเป็นยังไงครับสุดยอดครับยอมรับเลยว่าทีมเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับเล่นดีจริงๆครับคือการซ้อมใหญ่จริงๆครับนวดแบบโอ้โห ไม่เพื่อนตั้งรับตั้งตัวทันเลยครับก็ต้องบอกแล้วว่าทางปอโต้นี่มาแบบโอ้โหตั้งรับครับ กองหลังครับ9 คนครับเอาไปอุดอยู่ในหน้าประตูของเขาครับโอ้โหแต่แบบ ผมนึกว่าเขาจะมาแลกครับเหมือนการพูดตอนแรกว่าจะเอา3แต้มไม่ได้ครับ แลกอะไรครับอุดอย่างเดียวเลยครับก็ไม่มีรูสู้เลยครับถ้าบอกตรงๆครับถ้าเป็นมวยนี่ก็คือแบบโอ้โหห่างชั้นกันเยอะครับก็ผมไม่ได้ดูถูกเขานะครับแต่เขาครับดูถูกทีมเราก่อนนะครับสำหรับปอโต้ครับ ก็เขาว่าทางเปโรซิวาว่าเปโรซิวานี่ไร้เดียงสา ในการเล่นนะในการเล่นฟุตบอลนะ ผมก็พูดตามความจริงครับ แล้วก็มาดูครับว่า ทางสื่อใหญ่ของซิตี้ครับก็คือทาง ซิตี้เอ็กต้าครับเขาก็ประเมินเฉลี่ยครับผลงานของนักเตะของเรานะครับว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่นะครับก็มาดูครับว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับของซิตี้เอ็กต้าที่เขาประเมินออกมานะครับ ก็นี่คือการประเมินของทางสื่อของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็เริ่มที่ในประตูครับอันเดอร์ซอนครับ ได้7คะแนนนะครับ จะเต็ม10นะครับแต่ผมพูดแล้วว่าอันเดอร์ซอนนี่ไม่น่าได้ถึง7คะแนนนะความคิดของผมนะเพราะว่า เมื่อคืนนี้เขาไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมกับเกมครับเหมือนจะแบบโอ้โห ยืนหน้าประตูครับโดยไม่ได้ทำงานนะครับสำหรับทางอันเดอร์ซอนครับก็ได้โอกาสจับบอลจังหวะนั้นครับในครึ่งแรกครับครั้งเดียวครับ แล้วก็ คนต่อไปครับจอคันเซโลครับได้ 7.5 ครับโอ้โหจะเต็ม10นะครับก็สุดยอดครับเมื่อคืนนี้โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสำหรับจอคันเซโลครับ และก็ต่อมาครับลูเบนเดียสครับได้7คะแนนครับ โอ้ลูเบนเดียสครับน่าเสียดายครับลูกนั้นนี่เน่งๆเลยครับหน้าประตูครับถ้าเขายิงเข้าลูกนั้นนะครับโอ้คะแนนเขานี่จะเป็น9แน่นอนครับผมมั่นใจแล้วสำหรับลูเบนเดียสครับก็ยัง ยิงประตูแรกให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ทีครับสำหรับลูเบนดีแอสครับแต่ผลงานโดยรวมครับต้องบอกแล้วว่าโอ้โหลูเบนดีแอสครับเล่นได้ดีจริงๆครับสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากครับสำหรับลูเบนดีแอสครับแล้วก็คนต่อไปครับ เอริกกาเซีย ได้คะแนนไป 5.5 คะแนนนะครับนี่คือซิตี้เอ็กต้าครับเขาให้มาครับก็ผมพูดตามความจริงครับที่เขาให้มาครับแล้วก็คนต่อไปครับอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกครับได้6คะแนนครับ แล้วก็คนต่อมาครับแฟร์นันดินโญ่ครับกัปตันทีมนะครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับได้ไป 7 คะแนนนะครับแต่ในเกมครับเขาได้ Man of the Match นะครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับแฟร์นันดินโญ่ครับก็ถือว่าเล่นได้อย่างโดดเด่นแล้วสำหรับแฟร์นันดินโญ่ครับในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ และก็คนต่อมาครับโรดลี่เฮร์นันเดสครับ ได้ 6.5 คะแนนครับ โอ้โหถือว่า ก็น้อยครับผมคิดว่าน่าเยอะกว่านั้นครับสำหรับโรดลี่เฮร์นันเดสครับ แล้วก็คนต่อมาแปนโดซิวาได้ 8 คะแนนครับ ก็เหมาะสมนะครับเพราะว่าเกมเมื่อคืนนี้นี่เขาวิ่งทั้งเกมนะครับสำหรับแปนโดซิวามีโอกาสที่สร้างสรรค์เกมให้เพื่อนร่วมทีมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับสำหรับแปนโดซิวาครับ และก็คนต่อมาฟินโฟเดนครับได้ 7.5 คะแนนครับ ก็เล่นได้ดีครับฟินโฟเดนเมื่อคืนนี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับมีโอกาส killer pass ให้กับราฮิมสเตอร์ลิงด้วยครับแต่สเตอร์ลิงยิงไม่เข้าเองก็เท่านั้นนะครับ แล้วก็คนต่อมาครับเฟอร์รันโตเรสครับได้ 6 คะแนนครับ แล้วก็คนต่อมาครับราฮิมสเตอร์ลิงครับได้ 7 คะแนนครับ แล้วก็คนสุดท้ายครับกาเบรียลเซซุสครับได้ 8 คะแนนครับ โอ้โหนี่คือทั้งหมดครับที่ซิตี้เอ็กต้าให้คะแนน นักเตะของเรามาในเกมเมื่อค่ำคืนนี้ครับ ก็สำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรจะอัปเดตให้แฟนๆฟังแล้วครับผมอัปเดตข่าวที่ผมได้รับฟังมาทั้งหมดครับ ผมเอามาอัปเดตให้แฟนๆฟังหมดแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอฝากแฟนๆนะครับกดติดตามครับกดไลค์ครับกดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมโอเรือใบครับผมรักสโมสรแห่งนี้ครับรักสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สโมสรที่ตอนนี้ครับมีพูม่าครับเป็นสปอนเซอร์ครับ สุดท้ายผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับแฟนๆเรือใบที่รักทุกคนครับสวัสดีครับ